กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gamer Download นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง active x ของ Tail Runner ครับ ขั้นแรกกดที่ Tail Runner ครับ แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ของมันเลยนะครับ เข้าปุ๊บห้ามอย่าเพิ่งใส่ ID กับ Password นะครับ ให้มากดที่การตั้งค่า Internet Option กดอันที่สอง กด Custom อันนี้นะครับ และเลือกที่ นี่ครับ เลือกที่ Download Single Active X กับ Download อันนี้นะครับ เลือกเป็นอันล่างสุดสองอันเลยนะครับ โอเค กด F แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็กด F5 นะครับ ย้ำนะครับ ต้องกด F5 ก่อนนะครับ นี่ครับ พอกด F5 เสร็จแล้ว เราก็ไปเหมือนเดิมครับ กดนี่ครับ Internet Option นี่ครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ เช็คถูก กด Custom Level ครับ และเลือกไปที่เหมือนเดิมครับ ดาวน์โหลด แล้วก็อันนี้ดาวน์โหลด อันนี้มันจะเช็คด้านบนให้เช็คด้านล่างนะครับ โอเค yes กด Apply โอเค ตามด้วย F5 แค่นี้แหละครับ ก็สามารถเล่นได้แล้ว เราลองไปเล่นกันเลย กดล็อกอิน กด Start Game นี่ครับ ถ้าเรากด Start Game นี่ครับ มันก็จะเล่นได้นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ รับรอง 100% เล่นได้แน่นอนครับ กราบสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดู นี่ครับ เล่นได้แน่นอนครับ กราบสวัสดีครับ